ตอนนี้ผมได้ข่าวว่ามีพระอยู่รุ่นหนึ่งนะครับของหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธ วัดทุ่งนาใหม่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพระที่จัดสร้างโดยคุณเอกเมืองเหนือซึ่งใครที่ชื่นชอบสไตล์งานนูนสูงคมชัดเด้งเด้งนูนๆต้องผลงานของเขาคนนี้เลยครับ เอกเมืองเหนือถวายงานสมทบทุนร่วมก่อสร้างเมรุหลังใหม่ที่วัดทุ่งนาใหม่ครับ ถ้าผมจะบอกไปหลายท่านอาจจะตกใจนะครับบางคนแทบจะไม่เชื่อเลยนะครับว่าพระรุ่นนี้เขาใส่เนื้อนวโลหะมาในลังถึงสิบหกเหรียญและใส่เนื้อเงินมาในลังถึงสี่เหรียญนะครับโดยมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาในลังหนึ่งเหรียญและมีเนื้อเงินลงยาร้อนในลังอีกสามเหรียญนะครับรวมแล้วนะครับมีเนื้อเงินในลังถึงสี่เหรียญและยังมีเนื้อนวโลหะอยู่ในลังถึงสิบหกเหรียญนะครับหลับตาหยิบอย่างไรก็เจอนะครับสำหรับเนื้อนวโลหะนะครับ พระได้จัดพิธีพุทธาเทวาภิเษกไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาเป็นการปิดโบสถ์ปลุกเสกแบบโบราณเพียงรุ่นเดียวซึ่งนะคนโบราณนะมีความเชื่อว่า จะมีพุทธคุณในทางด้านมหาอุดคงกระพันชาตรีนะครับ พระรุ่นนี้นะตอนนี้นะคงไม่มีใครกล้ามาเปิดแบ่งปันเป็นลุ้นอย่างแน่นอน เพราะว่ามันได้กำไรน้อย ส่วนใหญ่เขาจะแกะแล้วก็ขายราคาเนื้อถ้าเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำผมก็เห็นเขาขายกันอยู่เหรียญละ ห้าพัน ส่วนเนื้อเงินลงยาก็เห็นเขาขายกันอยู่เหรียญละ สามพัน สี่พัน ถ้าเป็นเนื้อนวะโลหะก็เห็นเขาแกะขายกันอยู่เหรียญละ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ น่าจะมีเพียงผมคนเดียวนะครับที่กล้าเปิดเป็นรายการลุ้นให้ทุกท่านได้ลุ้นเนื้อกันนะครับโดยที่นะผมไม่ได้ห่วงเรื่องผลกำไรนะ เพราะตัวผมเองนั้นนะครับไม่ได้สนใจเรื่องกำไรกำไรอะไรมากมายนะเพียงแต่ตอนนี้นะครับ ผมอยากหาของดีมาให้ เอฟ ซี ของผมได้มีของดีพุทธคุณสูงไว้อาราธนาติดตัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญนะครับด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นองค์พระพิฆเนศ ซึ่งส่วนตัวนั้นนะผมก็นับถือองค์พระพิฆเนศนะฮะและผมกล้ายืนยันแล้วก็พูดได้เต็มปากเลยว่า องค์พระพิฆเนศนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับในยุคที่เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้นะท่านไหนที่ค้าขายไม่ดีหรือทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จอยากให้ลองบูชาอาราธนาขอพรดูครับจากองค์พระพิฆเนศ หาก องค์ท่านนะครับไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ดังที่ผมกล่าวมา แล้วจะมีศิลปินดาราที่เป็นสายมูเขาจะบูชาองค์พระพิฆเนศไว้ที่บ้านทำไมจริงไหมครับ ไม่ว่าท่านนะจะทำอาชีพการงานใด อยากประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน หรือบางท่านอาจจะเป็นนักธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ค้า ประกอบกิจการงานสิ่งใดแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จก็อยากให้ลองบูชานะครับ หรือบางท่านอาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ดีนะครับ อยากขอพรให้สมหวังเอ็นทานติดมหาวิทยาลัยชื่อดัง ก็ต้องลองเป็นสายมูกับเขาดูสักหน่อยนะครับ สำหรับพิธีการบูชาพระพิฆเนศนั้นนะของไหว้ห้ามใช้เนื้อสัตว์ทุกชนิด สามารถใช้ขนมที่มีส่วนผสมของไข่ได้บ้าง แต่ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงนะครับ โดยให้ถวายเป็นผลไม้เช่นอ้อย ส่วนเครื่องดื่มก็อาจจะเป็นน้ำอ้อยและนมวัว และที่ขาดไม่ได้ก็คือขนมนะถวายได้ทั้งขนมไทยและขนมอินเดียนะฮะขนมโมทกะ ขนมข้าวต้มแดง ขนมข้าวต้มขาว และขนมหวานลาดูฟนะครับ ส่วนของไหว้อื่นๆ เช่นข้าวสาร เกลือ พืชผักงา สมุนไพร ธัญพืช และเครื่องเทศทุกชนิดนะครับสำหรับขั้นตอนการบูชาองค์พระพิฆเนศนะครับ ถวายเครื่องสักการะโดยนำของทั้งหมดวางไว้ด้านหน้าเทวรูป รูปเหมือน หรือวัตถุมงคล หรือเครื่องรางที่มีรูปลักษณ์ขององค์พระพิฆเนศ และก็วางดอกไม้ไว้ที่หน้าเทวรูป หรือถ้าร้อยเป็นพวงมาลัยนะครับ ให้ไปคล้องที่พระกรขององค์เทวรูป และก็จุดเทียนหรือธูปหอม หรือกำยานต่อหน้าองค์พระพิฆเนศ หลังจากนั้นให้ท่านทำจิตใจให้สงบ แล้วตั้งนะโมสามจบ และก็เริ่มกล่าวบทสวดบูชาอาราธนาองค์พระพิฆเนศดังนี้ครับ
โอม พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ทุติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม มหาลาโภ ตติยัมปิ พระพิฆเนศวร สิทธิ ประสิทธิเม
หลังสวดคาถาบูชาอาราธนาองค์พระพิฆเนศเสร็จ ให้อธิษฐานขอพรเป็นภาษาไทยครับ ร่วมบุญเช่าบูชาเพียงลุ้นละ สามร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับสามลุ้น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ พระจะเดินทางมาถึงผม พร้อมจัดส่งให้ทุกท่านในวันพรุ่งนี้นะก็คือวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ